มีคำอันหนึ่งที่บ๊อบพรอกเตอร์เคยพูด บ๊อบพรอกเตอร์ก็เป็นปรมาจารย์ด้านความสำเร็จคนหนึ่งนะ แล้วเขาพูดแล้วผมไม่ไม่ค่อยเข้าใจตอนแรกๆเขาบอกว่าการทำงานเนี่ยเป็นเป็นวิธีที่แย่ที่สุดเลยในการหาเงิน โอ้มันอะไรวะ
งง
งงว่ะ การทำงานเขาพูดคำนี้บ่อยมากเลยผมก็ไปนั่งค้นว่ามึงหมายความว่าอะไรเนี่ยเขาบอกการทำงานนี้เป็นวิธีที่แย่ที่สุดเลยในการหาเงิน
เออ
อ๋อเพิ่งเข้าใจนะวิธีที่ดีที่สุดในการหาเงินคือให้เงินแม่งทำงานให้
อืม
ให้เงินมันทำงานให้ให้เอ่อให้พลังจิตของคุณมันทำงานให้คือคุณเซตระบบในหัวของคุณอะบอกกู ทำงานสามชั่วโมงนะต่ออาทิตย์
อืม
แล้วเงินเข้าตลอดนะเซตระบบในหัวของคุณเซตระบบบอกว่าฉันเป็นคนประเภทที่ว่าเงินไหลเข้าตลอดเวลา ฉันเป็นคนประเภทที่มั่งคั่งร่ำรวยโดยไม่ต้องเหนื่อย คือคุณเซตระบบแบบนี้ก็ได้นะถ้าในหัวคุณเซตระบบบอกว่าฉันฉัน เป็นคนประเภท มั่งคั่งร่ำรวย โดยสบายๆก็ได้ ก็คนแบบนี้ก็จะเชื่อสตอรี่ที่ผมเล่าว่าอ๋อยิ่งขี้เกียจยิ่งสำเร็จก็ทำได้ แต่ก็จะมีคนที่เถียงก็จะมีบางคอมเมนต์แต่ผมก็ปล่อยไปนะไม่ได้ไม่ได้เอ่อบางทีก็เราก็ปล่อยให้คนเห็นต่างบ้างเขาถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้คำหยาบแรงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ให้เขาเห็นต่างก็ได้มันก็เป็นสีสันแต่เขาก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์บัณฑิตก็น่าจะรู้ว่าคนทำงานหนักอะไรเด้ออะไรเงี้ย แต่ผมบอกได้เลยนะ ให้เขาลองเถอะผมก็ไม่อยากไปเถียงหรอกให้เขาลองแบบทางหนักไปก่อนเมื่อไหร่ถึงจุดหนึ่งที่เขาเบื่อกับการทำงานหนักเดี๋ยวเขาจะมาหาผมเอง นะเพราะฉะนั้นแต่คนที่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย คุณพวกคนที่ฟังผมเนี่ยคุณพร้อมแล้วที่จะที่จะฟังเรื่องนี้เพราะว่าบางคนแบบ คือมนุษย์ทุกคนมันขี้เกียจอยู่แล้วจริงๆผมบอกได้เลยผมเสี่ยงมากเวลาเขียนหนังสือชื่อ ผมนะคุณผมรอเขียนหนังสือเรื่องนี้มาสิบกว่าปีอะ ผมแบบว่า เวลา ผมรู้เลยว่าฝรั่งนะเว้ยเวลาเขียนหนังสือแล้วมีคำว่า lazy นะ คำว่าขี้เกียจนะ
อืม
แม่งจะยอดขายตกทันที
อืม
ทั้งทั้งที่มนุษย์ทุกคนแม่งก็ขี้เกียจแต่มันไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับตัวเอง
มันไม่ยอมรับแล้วแต่พอไปอ่านข้างในนะกูโคตรชอบเลยจริงๆแล้วเนี่ยข้างในอ่ะเนื้อเนื้อหามันเนี่ยคือการทำยังไงที่จะมีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืม
ทำเนี่ยไอคนขี้เกียจเนี่ยมันจะชอบแบบมันจะคิดอย่างเงี้ยไงว่า ตกลงอะไรแม่งได้ผลลัพธ์เยอะที่สุดวะ
อืม
กูจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะคนขี้เกียจจะคิดอย่างงี้ผมบอกได้เลยยุคนี้เนี่ยคนขี้เกียจแม่งได้เปรียบ เพราะว่าคนขี้เกียจมันจะหาวิธีมาทำออนไลน์ <laughs> มันจะหาวิธีแบบผมเนี่ยประหยัดแรงประหยัดแม่งทุกอย่างประหยัดลูกประหยัดลูกจ้างประหยัดเอ่อหาวิธีเอา robot มาทำงานแทนไงวะเอามันหุ่นยนต์มาทำงานแทนไงวะเฮ้ยไม่ต้องจ้างคนใหม่ได้ไหมเนี่ยกูเอาหุ่นยนต์เอาเอาเสริมโปรแกรมนี้หน่อยมันยุคนี้นะคนขี้เกียจมันจะชนะหมดเลยผมบอกกล้าการันตีแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นฝึกตัวเองเป็นคนขี้เกียจเข้าไว้เนี่ยผมจะ
ไม่ต้องฝึกเลยเป็นตั้งแต่กำเนิด
คือจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนแม่งเป็นนะแต่มันไม่ยอมรับ
เออ
จริงๆมนุษย์ทุกคนเป็นหมดมันเป็น nature ของมนุษย์ทั้งชีวิตทั้งชีวิตนี่เหมือนกับว่าเออ แทบจะไม่ต้องทำงาน
อืม
ไอ้ที่ทำงานนี่คือทำเพื่อความสุข
อืม
นะเหมือนบ๊อบพรอกเตอร์บอกอะการทำงานนี่เป็นเรื่องที่แย่ที่สุดเลยในการหาเงิน คุณเข้าใจอย่างเนี้ยการทำงานนี่เป็นเรื่องที่แย่ที่สุดเลยในการหาเงินคุณควรจะทำงานเพื่อความสุขใจ
อืม
แต่เรื่องหาเงินควรจะเป็นเรื่องอื่น
อืม
เรื่องลงทุนกับธุรกิจที่คุณชอบ ใช่ไหมเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ